สวัสดีครับพบกับโตโต้พาเที่ยวนะฮะวันนี้โตโต้พาเที่ยวไม่ได้พาเลี้ยวไปไหนนะครับเพราะว่าวันนี้คือ Vlog ทาสแมวครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาสาธิตนะฮะการต่อคอนโดแมวนะครับ Bongo นะครับก็คอนโดแมว Bongo ตัวนี้เนี่ยความสูงอยู่ที่160เซนนะครับมิติความกว้างและความยาวจะอยู่ที่45 คูณ 60เซนนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมต่อคอนโดแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวทุกคนตามมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการต่อนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มต้องแกะกล่องเลยมีอะไรกันบ้างนะครับยังไงก็ตามมาแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมกันนะครับก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองนะฮะแต่เพิ่งว่างแกะวันนี้ นี่ อันไหนก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ1ชิ้นนะฮะ ไม่ใช่1ชิ้นแล้วก็นี่นะครับ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะประกอบยังไงแล้วก็อุปกรณ์เนี่ย จะมีอะไรบ้างมีน็อตมีเสากี่ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมเอาออกก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะผมก็แกะ กล่องออกมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือสิ่งของที่อยู่ภายในนะครับก็คือจะประมาณนี้นะฮะอันนี้คือก่อนประกอบก็จะมีเสา P1 นะครับมาทั้งหมดให้อยู่ที่6ต้นนะครับเสา P3 6ต้นนะครับ P2 1ต้น P4 และ P5 อย่างละต้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับต้นเล็กเป็น P6 นะครับจำนวน10ต้นนะครับแล้วก็นี่เป็นฐานนะฮะฐานชั้นล่างและฐานชั้นบนแล้วก็อันนี้เป็น บ้านน้องแมวอันเล็กๆนะฮะโดยที่เราจะใช้ ขาตัวนี้นะครับดามไว้ด้านในส่วนนี้ก็จะเป็นหลัง ที่เล็กกว่านะฮะโดยเดี๋ยวเราก็จะใช้ขายัดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนี่เลย จะเป็นฐานของตัวนี้เดี๋ยวเรามาครอบกันอีกทีนะฮะ แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นเปลนะฮะให้น้องแน่นอนส่วนนี้ก็จะเป็น นี่ฮะเป็นแบบเหมือนฐานให้น้องแมวมานอนเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน็อตนะฮะก็จะมี น็อตตัวนี้จะมีมาให้4ตัวนะครับเอาไว้เป็นแบบน็อตตัวผู้เป็นน็อต2ทางนะครับแล้วก็น็อตตัวนี้จะมีมาให้ตัวเดียวตัวยาวนะฮะส่วนนอกนั้นก็จะเป็นน็อตไซส์เนี่ย35ตัวเลย โดยที่ทางร้านเนี่ยเขาก็จะส่งประแจหกเหลี่ยมมาให้ด้วยสะดวกในการประกอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยว ผมขอดูคู่มือแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะดูคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกในการประกอบคอนโดแมวนะฮะก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบไอ้ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากการประกอบบ้านน้อยของน้องก่อนนะฮะโดยที่เราจะใช้แกนตัวนี้นะครับ เข้าไปครับผมยัดเข้าไป นะฮะข้างในก็ประมาณนี้นะครับพอยัดเข้าไปให้มันถึงมุมเลย ซึ่งเขาก็จะมีรูไว้ให้นะฮะเนี่ยฮะ มีรูนะครับ สะดวกมากครับใครที่ไม่เคยประกอบอย่างผมเนี่ยก็ง่ายครับผมไม่ยากเลย ง่ายมากไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากเพราะว่าหกเหลี่ยมตัวเดียวนะฮะประกอบได้หมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ประกอบนะฮะบ้านหลังน้อยหลังแรกเสร็จแล้วนะครับก็นี่ฮะจะประมาณนี้นะครับ จะมีเสาทั้งหมด1 2 3 4 5 ต้นนะครับตรงนี้เป็นฐานอยู่ชั้นบนนะฮะหลังนี้เสร็จแล้วเฮ้ย เข้าไป <laughs> ทดลองนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองหลังนี้กันต่อนะครับขั้นตอนก็เหมือนกันครับผมเสา5ต้นเช่นเดิมครับผม ก็ตอนนี้นะฮะผมประกอบบ้านหลังใหญ่เสร็จแล้วครับผมไซส์ก็จะนี่นะฮะความต่างระหว่างหลังใหญ่กับหลังเล็กนะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราก็จะเริ่มประกอบกันละหลังจากที่เราประกอบชิ้นส่วนเล็กส่วนน้อยกันตัวนี้จะเป็นฐานนะฮะโดยที่เราจะเอาน็อต4ตัวนี่ครับจะมีรูด้านล่างนะครับ4รูนะฮะ ก็เตรียมน็อตยัดไว้เลยรอเลย เดี๋ยวเราก็จะตามด้วย P1 นะครับซึ่งจะใช้เสาทั้งหมดเนี่ย4ต้นที่ฐานนะฮะ แล้วก็ P1 ยัดเข้าไปเลยนะฮะใส่รอไว้ก่อนเนาะ ค่อยมาอัดน็อตกันอีกทีนะฮะ ก็ตอนนี้ผมประกอบเสาทั้ง4ต้นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะนี่เลย แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาฐานตัวนี้นะฮะนี่ถ้าสังเกตนะครับจะมีรูจะมีหูห้อยนะครับ4หูนะฮะเราก็จะวางด้านบนประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้ น็อต ตัวนี้ครับผม เบอร์ W1 เช่นเดิมนะฮะยัดเข้าไปแต่ว่าจะมี1จุดนะครับที่เราจะใช้น็อต W2 นะฮะ แต่ผมใส่ประคองไว้ก่อนเนาะ ก็บ้านน้อยหลังนี้นะฮะจะวางเทิร์นอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เราจะใช้น็อตตัวยาวซึ่งมีมาให้ตัวเดียวเนี่ยยึดโดยที่เราจะใส่เข้าไปนี่ก่อนครับแล้วเราก็จะวาง ตรงนี้เลยครับมันจะมีรูอยู่นะฮะ เราก็จะยัดน็อตตัวนี้เข้าไปนี่เห็นไหมแล้วนี่แล้วมันก็จะทับตรงนี้เลย แล้วมันก็จะลิงก์กับเสาตรงนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็ใช้หกเหลี่ยมเช่นเคยครับผม อัดเข้าไปเลยนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะฮะตอนแรกบอกผิดตอนแรกบอกว่าใช้น็อตตัวนี้นะฮะพอผมประกอบไปประกอบมานะเฮ้ยนึกขึ้นได้มันต้องมีเสามาต่อก็คือขออภัยด้วยแล้วกันนี่จะใช้น็อตตัวนี้ครับผมใช้แทนนะซึ่งจะเป็นเดือยนะครับแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะใช้เสา P2 เสา P3 ครับผมขึ้นมาตั้งตรงนี้แทน นะฮะตัวนี้เป็น P1 นี่ตัวนี้ P1 แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองต่อกันไปพร้อมกันนะ นี่ครับไม่ยากหมุนเข้าไปแบบนี้เลย ง่ายมากครับ นี่นะฮะ P3 นี่คู่มือ ดูไปพร้อมกัน มือสมัครเล่นนะฮะแล้วก็ใส่ P1 นะครับเสร็จแล้วต่อไป ก็หลังจากที่หมุนตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ นี่เราก็จะใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ทุกคนจะได้เห็นเนาะ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะฮะ เสร็จปั๊บเราก็ต้องตามด้วย P3 นะฮะเพื่อให้ความสูงเนี่ยของเสาต้นนี้และต้นนี้มันเท่ากันนะครับแล้วก็บ้านหลังใหญ่ก็จะไปอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นตัว P4 นะครับตัวนี้นะครับ P4 จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะแต่ว่าเราจะใช้น็อตตัวนี้หมุนจากด้านล่างขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะให้ความสูงเนี่ยฐานเนี่ยเท่ากันนะครับ นี่เลยครับ นี่ก็แน่นแล้วนะครับส่วนตัวนี้ความยาวจะยาวกว่าพวกนะฮะ P3 เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมใส่ P3 ก่อนแล้วกัน จะได้ทีเดียวไปเลยเนาะ นี่นะครับแล้วก็ step ต่อไปนะฮะ step ต่อไปนี่ครับ บ้านหลังใหญ่ก็จะมาอยู่ข้างบนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเอาไว้แบบนี้แล้วกันนะนี่ เห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็ก่อนที่เราจะประกอบตัวนี้นะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้เข้าไปก่อน ตัวนี้เข้าไปก่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ครับเช่นเคยใส่แกนตัวนี้เข้าไปก่อนนะฮะ นี่เราก็เลือกองศาได้นะครับว่าเราจะให้อยู่ด้านไหนนะฮะความกว้างแล้วแต่พื้นที่ภายในบ้านของเรานะครับ จากนั้นเราก็ใช้น็อต3ตัวนะฮะ3ตัว นี่เลย ยึดภายในนี่นะครับตัวนี้จะวางอยู่บนนี้นะครับ เริ่มจากด้านในก่อนเนาะ ก็ตอนนี้นะฮะเราต่อคอนโดแมวมาได้ประมาณ 80% แล้วนะครับก็เดี๋ยวเหลือขั้นตอนอีกหน่อยเดียวนะฮะก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับแท่งยาวแท่งสุดท้ายนะฮะจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับโดยที่เราจะใช้น็อตตัวนี้นะครับ เข้าไปนะฮะแล้วก็นี่เลย บนนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วแล้วก็นี่ครับ ตัวเล็กนะฮะ P5 นะฮะ P5 ก็คือยึดจากด้านล่างขึ้นมาเช่นเคยนะครับ นี่ โดยที่ ฐานของ2ตัวนี้จะเท่ากันนะฮะ ทำไมถึงต้องเท่ากันเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่นะครับวงกลม2อันนะครับมีมาให้ซึ่งจะอยู่ตรงนี้และตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องแยกกันเนี่ยนี่ครับคือความต่างตรงนี้จะมีน็อตอาจจะมีรู2รูนะครับส่วนตัวนี้มีรูเดียวดังนั้นตัวที่มีรูเดียวนะจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับส่วนตัวที่มี2รูก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไม ฐานตรงนี้ต้องเท่ากันนะครับ นี่เราก็จะวางแบบนี้นะฮะโดยที่มีนี่ตุ้งติ้ง <laughs> มาให้ด้วยนะฮะเราใช้น็อต ตัวเดิมนะครับอัดเข้าไปเลยนะฮะ ก็นี่ก็เช่นกัน นี่ฮะดูเลยครับ สุดยอดแข็งแรงมากครับผม นี่ตัวนี้นะครับ1รูนะฮะก็จะอยู่ด้านบนนะครับ นี่เลย โดยที่เราก็ต้องมาเลือกว่านี่แบ่งเอาไว้ตรงไหนก็ต้องไว้ตรงนี้ครับเพราะว่าเวลาที่เขามาอยู่นี่เขาจะได้เล่นนะฮะ นี่ก็เกือบจะขั้นตอนสุดท้ายแล้ว 95% แล้วฮะอย่างที่บอกครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่มาครอบอยู่ข้างบนครับผม เอาไว้เขาไปนอนนะนอนเล่นเผื่อเขาเบื่อด้านล่างแล้วเขานอนเล่นข้างบนครับ นี่ ก็จะออกเป็นลักษณะนี้นะฮะ นี่ครับ ประกอบง่ายมากฮะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะง่ายมากเลยนะครับน้องแมวก็จะมานอนอยู่ที่อยู่นี่นะครับโอ้ย option เยอะมาก และนี่ครับผมเป็นชิ้นสุดท้ายที่ผมจะใส่เข้าไปนะฮะ นี่เดี๋ยว เราก็จะลงมาตรงนี้นะฮะ โอ้ยมองไม่เห็นขอนอนแล้วกันเนาะสี่มุมนะครับ สี่มุม ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับสำหรับภารกิจต่อคอนโดแมวนะฮะครั้งแรกเลยนะครับก็อยากบอกนะฮะว่าเนี่ยแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงใช้กันยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของที่ซื้อแล้วก็ราคานะครับตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,599 บาท แต่ว่าผมได้ส่วนลดนะฮะเพราะว่าผมช็อปผ่าน Shopee นะฮะแอป Shopee ของเรานี่เองก็คือปกติแล้วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,599 นะครับแต่ว่าผมได้ดีลพิเศษในวันที่ 11 เดือน 11 ราคาก็เลยลดมา 1,000 บาทเป็น 2,599 บาทนะฮะพร้อมกับค่าบริการส่งด้วยอีกประมาณ 230 บาทนะครับซึ่งจะแยกนะฮะแล้วแต่ว่า ระยะของการส่งเนี่ยใกล้หรือไกลนะครับ ก็ว่ากันที่มิตินะครับตัวนี้ความสูงจะอยู่ที่160 เซนนะครับส่วนความกว้างและก็ความยาวเนี่ยของฐานเนี่ยจะอยู่ที่45 คูณ 60 เซนนะครับก็ส่วนตัวนี้เราก็จะไปปรับตามลักษณะของบ้านเรานะฮะตามพื้นที่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สิ่งหนึ่งที่ลืมบอกเนี่ย ร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยคือร้าน คิงคองเพ็ทช๊อป นะครับก็หาซื้อได้เขาจะมีหน้าร้านออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีสาขาอยู่น่าจะ 4-5 สาขาผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ในแคปชั่นที่ด้านล่างแล้วกันนะครับพร้อมลิงก์ของร้านทั้ง บน Shopee แล้วก็หน้าเพจ Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์แล้วก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยครับสินค้าคุณภาพนะฮะไม่ได้จ่ายค่าโฆษณานะครับแต่ว่าคือของมันดีจริงก็อยากจะบอกต่อนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่เป็นทาสแมวนะฮะก็หรือไม่ใช่ทาสแมวก็กดไลค์และ Subscribe กันได้นะครับแล้วก็จะได้ดูว่าต่อไปโตโต้จะพาเลี้ยวไปเที่ยวไหนนะครับแล้วไงก็เจอกันวิดีโอถัดไปครับผม